เออเนี่ยน้องน่ะตัวนั้นเดินเออ
ใช่ใช่
นี่นี่ตอนนี้ยิงตอนนี้ยิง
ยิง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 มันยิงมันยิงมัน
เออทุกคนอย่าให้แม่รู้นะว่าซื้อเครื่องนี้มาไม่งั้นตายแน่
โหแม่ไม่รู้หรอกเครื่องแค่นี้แอบง่าย
อ้าวแล้วจะไปแอบตรงไหนอะ
แอบตรงไหนก็ได้ให้มันเนียนๆน่ะ
ฮะ
เออ
เสียงคุ้นคุ้น
ปั่นนะชิต้าจะอยู่ถึงไหนแล้วน่ะ
ป่านนี้อ่ะคงใกล้ถึงแล้วมั้งเห็นไปตั้งนานแล้วอ่ะ
ขิงว่ามันจะแพงไหมอ่ะ
คงไม่แพงหรอกมั้ง
ถ้าไม่แพงตังค์พวกเราก็น่าจะพอนะ
อืมใช่แหละ
มามามาต่อหน้าพี่ดีกว่า
เออ ไปดูหน้าดิ
โอ้ยแรงเยอะเนี่ย
เฮ้ย ยังไงชีต้ามาแล้ว
เออไปดูกัน ชิต้าสรุปอันละเท่าไหร่
สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยก็พอสิพี่ชิว
ใช่พอดีเลยน้อง
อืมพอดีเลยค่าขนมอาทิตย์นี้ของพวกเราคนละร้อย อ๋อว่าแต่ชีต้าต้องใส่ชุดแบบนี้ออกไปข้างนอกเลยเหรอ
ใช่เจ๊เนี่ยช่วงเนี้ยโควิดอะระบาดหนักก็เลยต้องใส่ชุดแบบเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่ใส่แบบเนี้ยก็ปลอดภัยดี
งั้นเรารวมตังค์ไปให้พี่ชิต้าซื้อมาดีกว่าเดี๋ยวแม่มา
เออรีบๆเถอะเดี๋ยวแจ็คพอตอะ
อืมงั้นหนูไปแล้วนะทุกคนอ่ะไม่ต้องไปหรอกรออยู่นี่จะได้ไม่ต้องเสี่ยงโควิดเดี๋ยวหนูว่าไปเองชุดเนี้ยปลอดภัยแน่นอนเจอกันบ๊ายบาย
ชุดอะไรเนี่ยหัวโตโต
มองเห็นมาแต่ไกล
ไปเป็นนักบินอวกาศได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยแม่มา เกือบไปแล้วอ่ะรีบไปดีกว่านะแม่รู้
เฮ้ยน้องยูน่าดิ
โอ้โห ปวดกรามหมดเลย
เฮ้ยแม่มา
ทุกคน นิ่งๆไว้อย่ามีพิรุธ
เออนี่ก็นิ่งอยู่ไงไม่เห็นหรือไง
ใช่น้องก็นิ่งอยู่เนี่ย
เอออย่างเงี้ยแหละดี จะได้ไม่มีพิรุธ
แต่หนูว่าอย่างเงี้ยโคตรมีพิรุธเลย
เออเจ๊ก็ว่างั้นแหละ
ทำไมแปลกๆเน่ทำไมนั่งกันตัวแข็งทื่อเลยเนี่ย อ้าวแล้วชีต้าไปไหนอะ
แข็งนะแม่ไม่แข็งเลยปกติ
บ้าห้องเราไม่ได้เป็นอะไรเลยปกติ
แม่คิดมากนะ
ชีต้าไปขี่เราเดินเลยมั้งแม่
เหรอ แต่แม่ว่าพวกเราอะแปลกๆนะ
ไม่แปลกแม่ปกติจะตาย
อืมแม่คิดมาก
ใช่คิดมาก
เนี่ยนะปกตินั่งกันตัวแข็งเลยนะนี่อย่าให้แม่รู้นะว่าวางแผนทำอะไรกันอีกอะถ้ารู้นะ ไม่รอด
เก่งตั้งนานเมื่อยเลย
แล้วทำไมป่านนี้ชีต้ายังไม่มาอีกอ่ะ
เฮ้ยได้มาแล้วได้งั้นแหละไม่ต้องมา
ได้แล้วแต่ตอนไปซื้ออะเจอแม่ด้วย
เออพี่อะก็เจอเหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงนะพวกพี่อะเนียนกิ๊บ
ไม่มีพิรุธเลย
ใช่โคตรเนียนไม่มีพิรุธสักนิด
เออดีแล้วไปแล้วมามาลองดูกันว่ามันมีกี่เกม
เฮ้ยเครื่องเล็กแค่เนี้ยดีเลยเวลาไปเที่ยวไหนอะจะได้พกไปได้ถ้าเครื่องใหญ่อะมันพกไม่ได้
เออใช่อย่างเงี้ยพกได้สะดวกเลย
แล้วมันมีเกมอะไรมั่งอะ
อืมมันก็มีหลายเกมอ่ะพี่ชิวลองเปิดดูดิ
เฮ้ยต้องห้าร้อยเกมไหมแน่ Angry Birds มี Contra ด้วยโอ้โหเกมนี้พี่ก็ชอบไปตอนเด็กอะ โห นี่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 มี Super Smash ด้วย Final Fantasy โอ้มีมาริโอด้วยชิต้า
น้องไม่รู้จักสักเกมเลยรู้จักแต่ Angry Bird อะ
น้องจะรู้จักได้ไงก็เกมพวกนี้อ่ะมันเป็นเกมรุ่นเก่าอ่ะพวกยุคเก้าสิบหรือไม่ก็คลาสสิกอ่ะ
ใช่น้องอ่ะเกิดไม่ทันหรอกแม่แต่เฮียก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่อะเราเล่นเกมนี้ดีกว่า เฮ้ยเจ๋งอะเหมือนตอนนี้พี่เล่นตอนเด็กๆเลยอะ
งั้นเหรอน้องขอดูหน่อยดิ
นี่มาดูดิ
โอ้
โหดูดิ
เฮ้ย แล้วทำไมมันมีจอยด้วยอ่ะ เฮ้ย มันเชื่อมต่อกับทีวีได้ด้วย ดูดิ เนี่ย
ใช่ใช่จะให้หนูไปซื้อหนูเห็นเจ้าของร้านแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันเล่นได้สองคนเขาเลยแถมจอยมาให้เออเอางี้ไหมเดี๋ยวเราอ่ะไปเชื่อมทีวีกันแต่เราต้องรอให้แม่หลับก่อนนะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวแม่รู้เดี๋ยวเราตาย
เออเออเดี๋ยวรอแม่หลับก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเชื่อมกับทีวี
เฮ้ยเกมนี้น่าสนุกกับพี่ชิว
ใช่น้องเกมน้องโคตรสนุกเลยน้องรู้ป่ะเนี่ยดูดิ
ว้าว
แหมไอ้ลูกตัวแสบแม่รอให้เราหลับแผนสูงกันดีนักไอ้เด็กพวกนี้
เออเนี่ยน้องเนี่ยตัวนั้นเดินเออ
ใช่ใช่
นี่นี่ตอนนี้ยิงตอนนี้ยิง
ยิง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 มันยิงมันยิงมัน
เออ ทุกคนอย่าให้แม่รู้นะว่าซื้อเครื่องนี้มา ไม่งั้นตายแน่
โหแม่ไม่รู้หรอกเครื่องแค่นี้แอบง่าย
อ้าวแล้วจะไปแอบตรงไหนอะ
แอบตรงไหนก็ได้ให้มันเนียนๆน่ะ
เฮ้
เออ
เสียงคุ้นคุ้น
เสียงคุ้นๆรวมหัวกันดีนักพวกเราอะ
แม่มา
แม่มา
มาด้วยมากันสบายแล้ว
วิ่งกันไปเถอะถึงยังไงก็ต้องเข้าบ้าน ไม่วิ่งให้เหนื่อยหรอก ซื้ออะไรมาเล่นเนี่ย เฮ้ย นี่มันเกมสมัยเราเลยนี่นะ มาริโอ เห็นแล้วคันไม้คันมือนึกถึงเมื่อก่อนเราเนี่ยแชมป์มาริโอเลย กระโดดกระโดดเก็บเห็ดเก็บเห็ด นั่นแหละเอ้ย เอ้ยเอ้ยเลยเลยเอ้ย
เฮ้ยเจ๊มองไม่เห็นมองไม่เห็น
โห แม่ไม่ไล่ด้วยแต่มันนั่งเล่นเกม
เอ้ย เอ้ยถึงยอดธงเออนั่นแหละ
เฮ้ยแม่ชิวแม่เล่นเป็นด้วยอ่ะ
จะไม่เป็นได้ไงอ่ะก็เกมพวกนี้ยุคแม่ทั้งนั้น
แล้วจะเอาไงกันต่ออ่ะ
ก็มอบตัวดิเราก็ไม่ได้เข้าบ้านหรอก
ไปมอบตัวกัน
เออนั่นแหละเอ้ยจะได้ดาวแล้วเอ้ยเตาเตาเตายิงยิง
แม่แม่ไม่รักเพื่อนเราเหรอ
โอ้ยไม่ไรหรอกอย่ามารบกวนสมาธิ
แม่เล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ
เออเกมมาริโอ
แม่เล่นเป็นด้วยเหรอ
อุ้ยเล่นเป็นสิสมัยแม่เซียนเลยเนี่ยจะบอกให้
ไปดูปะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะนี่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 
อย่างหิวเลยอ่ะเฮ้ย
อันแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยนี่นี่นี่จะบอกให้นะ
โอ้โห
นี่นี่มันจะมีแบบทางลัดอยู่ตรงนี้นี่
โอ้
เฮ้ยมีทางลับด้วยเหรอ ไม่เคยรู้เลย
นี่
โห
เนี่ย
นี่ นี่ดินี่โอ้ยนี่นี่
นี่นี่แม่เก็บตรงนี้ดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย